เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีศาจนอกด่าน หนึ่งพัน ตัวที่แสนแกร่งกล้า ซูเย่จ้องมองภาพตรงหน้า หมอกดำขนาดมหึมาขยายกว้างอยู่บนท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องเหมือนกำลังจะกลืนกินชั้นของผนึกพลังงานสีทองอย่างไรอย่างนั้น ผนึกทั้งหมดเป็นเหมือนยันยักษ์ที่เชื่อมท้องฟ้ากับผืนดิน พลังงานที่ไหลออกมานั้นมองเห็นได้ชัดเจนและพลังงานจำนวนมหาศาลนั้นก็ไหลราวแม่น้ำเชี่ยวกรากเข้าสู่อักษรโบราณที่ลึกลับซึ่งดูทั้งเก่าแก่คุ้นเคยแต่ก็ดูไม่คุ้นเคยในเวลาเดียวกัน ไอห่าวหราน เมื่อไล่ตามปีศาจนอกด่านแปดตนมาถึงเบื้องหน้าผนึกแห่งหายนะซูเย่ใช้พลังจิตเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ของผนึกและพบว่าพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในผนึกนี้ช่างน่าเกรงขามจริงๆในขณะที่กำลังประหลาดใจ เขาพบว่าคาถาผนึกที่สมบูรณ์แบบนี้คลายตัวลงไปมากภายใต้การกัดกร่อนของกาลเวลาและผลกระทบของพลังงานภายในสนามรบโบราณ เห็นได้ชัดเลยว่ามีจุดสีดำจำนวนมากในหมอกสีเลือดไหลทะลักออกมาจากรอยแยกเล็กๆทั้งสี่รอบตราประทับอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าดูเหมือนจะเล็กมากแต่หลังจากที่สีดำและสีเลือดทะลักออกมามันจะกระจายตัวเป็นหมอกสีดำจำนวนมากอย่างรวดเร็วไหลลงสู่ภูเขาลึกและป่าข้างหน้า การคลายตัวระดับนี้ แม้ว่าจะดูไม่ร้ายแรงแต่ผลกระทบต่อผนึกในสนามรบโบราณนั้นแข็งแกร่งกว่าเมื่อหลายพันปีก่อนอย่างแน่นอนหรืออาจจะหลายสิบเท่า สิ่งที่สมบูรณ์แบบเพียงใดเมื่อเกิดรอยร้าวย่อมอยู่ไม่ไกลจากวันที่แตกหัก อีกไม่นานผนึกของสนามรบโบราณจะถูกทำลาย เมื่อคิดเช่นนี้แล้วซูเยิร์ดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสนเล็กน้อย สนามรบนี้เป็นสนามรบที่ยอดฝีมือนับไม่ถ้วนต้องสังเวยชีวิตและยังเป็นขุมนรกที่เต็มไปด้วยซากศพของปีศาจนอกด่านนับไม่ถ้วน หากปราศจากการตกตะกอนนานนับพันปีซูเย่จะไม่ตื่นตระหนกแม้แต่น้อย แต่แน่นอนว่ามันก็ทำให้หัวใจของซูเย่หนักอึ้งราวกับหินก้อนยักษ์ หากผนึกแตกออกมันจะเหลือเพียงสองทางเท่านั้นหนึ่งคือชนเผ่าโบราณครองสนามรบได้และฆ่าปีศาจนอกด่านทั้งหมด ทางที่สองคือความพ่ายแพ้ ยอดฝีมือได้ขับไล่ปีศาจนอกด่านที่หลงเหลือด้วยชีวิตของพวกเขาและทำให้ผืนแผ่นดินของจีนปลอดภัยเป็นเวลาหลายพันปี ทางแรกแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ทางที่มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือทางที่สอง ไม่ว่าสนามรบโบราณจะกลายเป็นแดนมรณะหรือปีศาจนอกด่านที่ซุ่มซ่อนและฝึกฝนมาเป็นเวลาหลายพันปี ยิ่งคิดถึงเรื่องนี้ในใจของซูเย่ก็ยิ่งรู้สึกหนักอึ้งมากขึ้น ไม่ จะต้องตรวจสอบสิ่งที่อยู่ภายในให้ชัดเจน ถึงแม้จะไม่มีทางจัดการกับผนึกที่เริ่มคลายออกได้แต่ก็ต้องมีข้อมูลเพียงพอที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากผนึกแตกออก ด้านใต้ผนึก ฮิฮิ ที่นี่แหละ ปีศาจนอกด่านทั้งแปดค่อยๆเคลื่อนไหวช้าลงขณะที่พวกมันตามมา โดยจงใจอยู่ด้านหลังซูเย่ดูเหมือนว่าพวกมันจะกลัวการเข้าใกล้ผนึกจึงทำเพียงชี้ไปที่ตราผนึกจากระยะไกลและเอ่ยพูดกับซูเย่เท่านั้น มีหยกปราณระดับกษัตริย์ที่ไม่มีวันใช้หมดในนั้นมันเป็นหยกปราณจำนวนมากที่สุดในโลกในนั้นมีกระทั่งไขหยกปราณระดับเซียนที่ไม่เคยปรากฏสู่โลกมาก่อน ท่านเพียงแค่ต้องเปิดผนึกและเข้าไปท่านก็จะได้หยกปราณทั้งหมดจากนั้นท่านก็สามารถใช้หยกปราณเหล่านี้เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของท่านและกลายเป็นจักรพรรดิได้ ตราบใดที่ท่านคลายผนึกท่านจะไม่เพียงแต่ได้รับหยกปราณที่ท่านต้องการแต่ท่านยังสามารถได้รับความช่วยเหลือจากเราในการเป็นผู้ครองโลกใบนี้ ท่านต้องเชื่อว่าเรามีพลังมากพอที่จะช่วยให้เจ้าได้ครอบครองโลกทั้งใบไม่ใช่แค่เราแต่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าเราจะเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดของท่านเช่นเดียวกับเรา เมื่อถึงเวลานั้นทุกสิ่งมีชีวิตในโลกจะกราบไหว้ท่าน ปีศาจนอกด่านยังคงพยายามหลอกล่อจิตใจซูเย่ด้วยน้ำเสียงเย้ายวน ความปรารถนาในดวงตาของซูเย่นั้นรุนแรงถึงขีดสุดแล้วและถึงแม้เขาจะไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างสมบูรณ์แต่รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาอย่างแจ่มชัด ทว่าซูเย่ในพระราชวังแห่งความทรงจำกลับขมวดคิ้วแน่น ยังมีอีก ยังมีปีศาจนอกด่านที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ พวกมันต้องการปล่อยปีศาจนอกด่านมากขึ้นผ่านมือของฉันงั้นเหรอ ชัดเจนแล้ว เมื่อพิจารณาจากคำพูดของปีศาจนอกด่านสองสามตนเหล่านี้น่าจะมีปีศาจนอกด่านที่ยังมีชีวิตอยู่ในสนามรบโบราณและปีศาจนอกด่านเหล่านั้นก็แข็งแกร่งกว่าแปดตนนี้มาก ไปสิ ปีศาจนอกด่านแปดตนยังคงหลอกล่อซูเย่ ซูเย่เหลือบมองปีศาจนอกด่านทั้งแปดรอบตัวเขาก่อนจะค่อยๆก้าวเท้าของเขาไปข้างหน้า เมื่อก้าวแรกเหยียบย่างลงไปทันใดนั้นความปรารถนาอันแรงกล้าในดวงตาของซูเย่ก็แตกสลายราวกับเศษแก้ว มันถูกแทนที่ด้วยความหนาวเหน็บอันไร้สิ้นสุด ฮาวหราน ซูเย่ปล่อยไอหาวหรานออกมาทันที กลิ่นอายของไอหาวหรานพวยพุ่งพุ่งออกจากร่างของซูเย่ราวกับพายุเฮอริเคน ปีศาจนอกด่านทั้งแปดที่คอยพูดกรอกหูซูเย่ไม่ทันได้ตอบสนองก็ถูกกลืนกินโดยไอหาวหรานที่เข้มข้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ปีศาจนอกด่านขั้นยอดปรมาจารย์แก่นสามทั้งเจ็ดไม่มีโอกาสแม้แต่จะต่อต้านด้วยซ้ำพวกมันถูกไอหาวหรานฆ่าตายทันที มีเพียงปีศาจนอกด่านเพียงตนเดียวที่อยู่ขั้นราชันยุทธที่ต้านทานการโจมตีอย่างกระทันหันของซูเย่ได้อย่างงอฉิวเฉียด มันต้องการวิ่งหนีแต่ภายใต้การกดดันของไอหาวหรานมันไม่สามารถออกแรงเต็มที่ได้ ความเร็วไม่เร็วเท่ากับซูเย่ไฉนเลยจะหนีพ้น ชิงซูเย่ชักกระบี่โบราณออกจากฝัก ซูเย่พุ่งตรงไปที่ด้านข้างของปีศาจนอกด่านพร้อมกับไอหาวหรานอันแรงกล้าโดยไร้ซึ่งความลังเลเขาตวัดกระบี่ยาวในมือใส่ร่างมัน กระบี่แหลมคมทะลุเข้าไปในดวงตาที่เหมือนหลุมดำของปีศาจนอกด่านทันที คริสซะ เช่นเดียวกับแวมไพร์ที่ตากแดดในละครทีวีแม้ว่าการแทงด้วยกระบี่ยาวจะไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อมัน แต่ไอหาวหรานที่ติดอยู่กับกระบี่ตั้งแต่วินาทีที่สัมผัสปีศาจนอกด่านก็ทำให้มันเริ่มคลุ้มคลั่ง สามารถมองเห็นได้เลยว่า ภายใต้การกัดกร่อนของไอหาวหรานที่น่าเกรงขามความสามารถพิเศษของปีศาจนอกด่านในการฟื้นฟูและรักษาตัวเองได้ตามต้องการนั้นล้มเหลวไปแล้ว ไม่เพียงแค่นั้นไอหาวหรานยังเป็นเหมือนกรดที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของปีศาจนอกด่านอย่างต่อเนื่องด้วย ทันใดนั้นเสียงความถี่ต่ำและเย็นยะเยือกที่ซูเย่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนั้นพลันดังออกมาจากปากที่ใหญ่โตน่าเกลียดน่ากลัวของปีศาจนอกด่าน นี่คือเสียงเดิมของแกเหรอ ยังกับผีเลย ซูเย่แค่นเสียงอย่างเย็นชา เขาตวัดกระบี่ยาวในมืออย่างรวดเร็วและภายใต้สีหน้าเจ็บปวดของปีศาจนอกด่านแสงกระบี่พลันปะทุขึ้นเฉือนร่างของปีศาจนอกด่านออกเป็นหลายสิบส่วนทันที จากนั้นซูเย่ก็กระตุ้นไอหานร้านออกไป เพียงชั่วพริบตาปีศาจนอกด่านขั้นราชันยุทธก็ถูกไอหาวรานปลิดชีพก่อนในที่สุดจะกลายเป็นเถ้าสีดำลอยกระจัดกระจายหายไปจากโลกใบนี้ ได้ผลจริงด้วย ซูเย่เริ่มดีใจ จากคำแนะนำของชนเผ่าโบราณที่หลงเหลืออยู่ก่อนหน้านี้ไอหานรานมีผลในการสยบปีศาจนอกด่านแต่ผลที่ได้นั้นไม่รุนแรงนักพูดได้เพียงว่าเป็นการกดดันมันชั่วคราว แต่ผลที่ซูเย่ได้รับหลังจากลงมือด้วยตัวเองก็คือไอหานรานเป็นศัตรูตัวร้ายของปีศาจนอกด่าน หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับระดับความแข็งแกร่งของไอหาวราน ซูเย่พยักหน้ากับตัวเอง แม้ว่าชนเผ่าหัวเซี่ยได้ฝึกวิชาหาวราน แต่ไอหาวรานในตัวพวกเขานั้นไม่แข็งแกร่งพอและความรุนแรงก็ไม่สูงนัก แต่สิ่งที่ซูเย่ฝึกฝนนั้นเป็นวิชาหาวรานที่แท้จริง ไอหาวรานที่เขาควบคุมได้นั้นย่อมเป็นระดับสูงที่สุดในโลก ไอหาวรานในระดับนี้ส่งผลที่ชัดเจนมากสำหรับปีศาจนอกด่านและสามารถสร้างความเสียหายอย่างมากอีกด้วย เมื่อทราบสิ่งนี้ซูเย่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก อันดับต่อไปถึงเวลาทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในสนามรบโบราณ กายมายา ซูเย่ใช้ภาพลวงตาเพื่อซ่อนไอปราณของเขาทันทีจากนั้นจึงใช้วิชามายาโบราณที่เขาเรียนรู้จากผู้นำเพื่อสร้างไอปราณของตัวเองให้เหมือนกับกลุ่มหมอกสีดำที่พุ่งออกมาจากสนามรบโบราณ เมื่อทำทุกอย่างเรียบร้อยซูเย่ก้าวยาวเดินตรงไปยังผนึก ภายใต้ไอหาวรานเขาไม่ได้ถูกผนึกขวางกั้นเลย จึงสามารถตรงผ่านผนึกเข้าไปและก้าวเข้าสู่สนามรบโบราณในตำนานได้ ทันทีที่เข้ามา มีเสียงระฆังดังก้องในหูของซูเย่เสียงนี้ดังขึ้นในสมองของซูเย่ทำให้หนังศีรษะของซูเย่รู้สึกด้านชาและดวงตาพร่ามัว เขาหลับตาและยืนอยู่ที่เดิมสักพักเพื่อทำความคุ้นเคยจากนั้นจึงค่อยๆฟื้นคืนสติ เมื่อลืมตาขึ้นช้าๆฉากที่ปรากฏเบื้องหน้าก็ทำให้ใบหน้าของซูเย่เปลี่ยนไปด้วยความตกใจ เบื้องหน้าเป็นผนึกหาวรานใหญ่ยักษ์ ผนึกหาวรานที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบมิได้ราวกับก่อตัวขึ้นจนเป็นกำแพงของจริงครอบคลุมพื้นที่อันไร้ที่สิ้นสุดของสนามรบโบราณทั้งหมด ใต้ดินนั้นเลือดสีแดงราวกับเส้นเลือดในร่างกายมนุษย์ครอบคลุมทุกมุมและไหลเอื่อย ซูเย่คิดว่ามันเป็นเลือดที่สะท้อนพื้นที่นี้จนเป็นสีโลหิตไปทุกอนูแต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นก็พบว่าท้องฟ้าก็เป็นสีแดงฉานเช่นกัน ราวกับว่าทุกอย่างเป็นสีโลหิต เฮือก แม้จะมีชีวิตอยู่ถึง สองพันห้าร้อย ปีแต่ซูเย่ก็ยังหายใจไม่ออกเมื่อเห็นฉากนี้ สนามรบแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งในอากาศเลือดที่ไหลรินอยู่บนพื้นดินหรือท้องฟ้าที่ปกคลุมไปด้วยสีเลือดทุกอย่างนี้เป็นเหมือนกำปั้นทุบหัวใจของซูเย่อย่างรุนแรงทำให้เขานึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ว่าเป็นสงครามที่เลวร้ายมากขนาดไหน ในช่วง สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมาสงครามระหว่างราชวงศ์ต่างๆยังไม่ร้ายแรงเท่าสนามรบแห่งนี้เลย เขาไม่กล้าขยับ หลังจากตะลึงอยู่นานซูเย่จึงมีสติกลับมาและเขาก็ระดมพลังจิตให้กระจายไปยังบริเวณโดยรอบอย่างรวดเร็วทันที พลังจิตพลันครอบคลุมพื้นที่โดยรอบ หนึ่งพัน กิโลเมตรในทันทีและยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องด้วย จนในที่สุดก็สามารถครอบคลุมทั้งสนามรบได้ ทว่า อะไรกัน เมื่อพลังจิตแผ่ขยายออกไปดวงตาของซูเย่ก็เบิกกว้างทันทีและความตื่นตระหนกก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา อย่างน้อย หนึ่งพัน ตัว ภายใต้การชักนำของพลังจิตซูเย่นพบว่ามีปีศาจนอกด่านอย่างน้อย หนึ่งพัน ตัวที่อาศัยอยู่ในสนามรบโบราณและพวกมันทั้งหมดกำลังรวมตัวกัน ในบรรดาปีศาจนอกด่านนับพันมีนับร้อยที่มีอยู่ขั้นราชันยุทธ เขาตัดสินจากกลิ่นที่เล็ดลอดออกมาปีศาจนอกด่านที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ขั้นสามยอดพกาแล้วและที่เหลือก็อยู่ในขั้นสอง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือนอกจากขั้นราชันยุทธนับร้อยเหล่านี้ปีศาจนอกด่านที่เหลือทั้งหมดล้วนเป็นขั้นยอดปรมาจารย์แก่นสาม ซ้ำยังสามารถทะลวงสู่จุดสูงสุดขั้นราชันยุทธได้ตลอดเวลา ทำไมมีเยอะขนาดนี้ ซูเย่สูดหายใจเข้าลึกระงับความตื่นตระหนกในใจและคิดกับตัวเองหลายพันปีผ่านไปแล้วแต่ปีศาจนอกด่านเหล่านี้ไม่ตายได้อย่างไรทำไมถึงเหลือรอดมาเยอะขนาดนี้ เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ผมฆ่าพวกมันหมดแล้ว แม้แต่ผนึกยังต้องพังทลายไปตามกาลเวลาแล้วปีศาจนอกด่านเหล่านี้จะต้านทานแรงกดดันกับการกัดเซาะของไอหาวหรานในสถานที่แห่งนี้ได้อย่างไร ซูเย่ประหลาดใจมาก เขารู้สึกได้ว่าที่นี่หนาแน่นไปด้วยไอหาวหราน ก่อนหน้านี้นับพันปีไอหาวหรานในสนามรบนี้จะต้องเข้มข้นกว่านี้เป็นแน่ แต่พวกมันรอดชีวิตมาได้อย่างไร ในเวลานี้เอง ซูเย่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของปีศาจนอกด่านอย่างกระทันหัน ณ ศูนย์กลางของปีศาจนอกด่านนับพันเป็นราชันยุทธขั้นสามยอดพกาซึ่งแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาปีศาจนอกด่านออกเคลื่อนไหว เมื่อพลังจิตปกคลุมไปถึงซูเย่สัมผัสได้ชัดเจนว่าลมหายใจของปีศาจนอกด่านตนนี้อ่อนแอนักราวกับว่ามันได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกโจมตีอย่างรุนแรง ดูเหมือนว่าเป็นความอ่อนแอและความเสียหายอย่างร้ายแรงที่เกิดจากการกัดกร่อนของไอหาวหรานระหว่างฟ้าดินมาเป็นระยะเวลานาน มันต้องการจะทำอะไร ซูเย่รู้สึกฉงนใจ ตามเหตุผลแล้วหากอ่อนแอลงถึงระดับนี้ทุกการเคลื่อนไหวจะสิ้นเปลืองพลังอย่างมหาศาลกระทั่งอาจมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ อะไรทำให้มันลุกขึ้นมาเสี่ยงขนาดนี้ ซูเย่มุ่งความสนใจไปที่ตัวของมันทันที และวินาทีถัดมาซูเย่ก็ต้องตกตะลึงถึงขีดสุดเขาพบว่าปีศาจนอกด่านที่อยู่ขั้นราชันยุทธขั้นสามยอดพกาจริงๆแล้วกลืนกินปีศาจนอกด่านที่อยู่ขั้นยอดปรมาจารย์สามแก่นไปทั้งตัว ร่างกายที่บิดเบือนอย่างรุนแรงลมหายใจที่อ่อนแรงของมันเริ่มดีขึ้นในทันใด ร่างกายที่กำลังจะตายในตอนแรกฟื้นคืนชีพอย่างรวดเร็วในเวลาไม่ถึงนาทีให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าชายชรากลับมาเป็นชายหนุ่ม ซูเย่เข้าใจทันทีปีศาจนอกด่านหลานี้ไม่ใช่จำนวนทั้งหมดที่รอดชีวิตจากสงครามโบราณในหลายพันปีก่อนและไม่รู้เลยว่าพวกมันกลืนกินพวกเดียวกันเองไปมากเท่าไรแล้ว มันรอดชีวิตอยู่จากรุ่นสู่รุ่น แต่สำหรับซูเย่สำหรับชนเผ่าโบราณสำหรับชาวจีนและผู้คนบนโลกพวกมันไม่เต็มใจที่จะถูกกลืนกินเพื่อมีชีวิตรอดแต่กำลังลับมีดของพวกมัน ให้ผู้แข็งแกร่งที่สุดรอดชีวิตและกลายเป็นมีดอันแหลมคมรอคอยวันที่ผนึกแตกออก ซูเย่สูดหายใจเข้าลึกก่อนจะตรวจสอบที่อื่นเพิ่มเติมหลังจากแน่ใจแล้วว่าไม่มีอะไรผิดปกติเขาก็เรียกพลังจิตกลับคืน เดินหันหลังกลับไป หลังออกจากสนามรบความตื่นตะลึงในใจของซูเย่ก็ไม่แม้แต่จะคลายลง ไม่สามารถรอช้าได้อีกแล้วต้องหาทางจัดการกับมันให้ได้ก่อนที่ผนึกจะพังทลาย ซูเย่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและกลับสู่ชนเผ่าด้วยความเร็วเต็มกำลัง เนื่องจากมนุษย์กิ้งก่าถูกกำจัดไปแล้วชนเผ่าจึงฟื้นคืนความแข็งแกร่งเดิมมีสมาชิกสองกลุ่มยืนอยู่บนกำแพงเมืองเพื่อลาดตระเวนไปมา และอีกสี่กลุ่มกำลังลาดตระเวนและสำรวจที่ระยะห่างออกไปหนึ่งร้อยกิโลเมตรแม้ว่ามนุษย์กิ้งก่าจะถูกกำจัดออกไปแล้วแต่พวกเขายังระแวดระวังเหมือนเช่นเคย ก่อนที่ซูเย่จะไปถึงชนเผ่านั้นเขาเห็นทีมลาดตระเวนส่งสัญญาณจากระยะไกล บนกำแพงชนเผ่าเมื่อผู้พิทักษ์เห็นสัญญาณเตือนจากระยะไกล รีบมา ตะโกนเสียงดัง ผู้นำชนเผ่าผู้อาวุโสนักบวชและทุกคนในเผ่ารีบกระโดดขึ้นกำแพงเมืองอย่างรวดเร็วแต่ละคนเผยสีหน้าเคร่งขรึม เขาใช่ไหม ผู้นำถาม นั่นซูเย่นี่ ใช่เขาจริงๆเหรอ จะทำไงดี นี่เป็นค่ายกลที่เขาดัดแปลงถ้าเขาถูกปีศาจนอกด่านควบคุมจริงๆค่ายกลของพวกเราก็หยุดเขาไม่ได้เลย ใบหน้าของทุกคนเคร่งขรึมอย่างยิ่ง ทุกคนออกไปกับฉัน พวกเขารู้ดีว่าหากซูเย่ถูกควบคุมโดยปีศาจนอกด่านการซ่อนตัวในค่ายกลนี้ก็เท่ากับการฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน เพียงหนึ่งนาที ทุกคนถูกพากันออกจากชนเผ่า ผู้นำยืนอยู่ด้านหน้าจ้องมองไปยังเงาร่างที่ทะยานมาอย่างรวดเร็วในระยะไกล เพียงชั่วพริบตาเงาดำนั้นมาถึงกลุ่มคนที่ยืนรอ ผู้นำ ซูเย่ประสานมือของเขา กลับมาแล้วเหรอ ผู้นำจ้องไปที่ซูเย่และถามลองเชิง ครับ ซูเย่พยักหน้าตอบผมจงใจทำให้มันคิดว่าผมถูกล่อลวงไป ระหว่างสนทนาก็เริ่มใช้วิชาหาวหรานทันทีไอหาวหรานที่แข็งแกร่งออกมาจากร่างกายของเขา เมื่อสัมผัสได้ถึงไอหาวหรานของร่างกายซูเย่ผู้นำพลันตกตะลึงไปชั่วขณะ และทุกคนในชนเผ่าก็ตกตะลึงเช่นกันนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาสัมผัสได้ถึงไอหาวหรานที่แข็งแกร่งและทรงพลังเช่นนี้ เฮ้อ ผู้นำเผ่าถอนหายใจและยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ไอหาวหรานที่ทรงพลังเช่นนี้อีกฝ่ายไม่มีทางถูกล่อลวงไปได้อย่างแน่นอน แซงทำเป็นว่าอยู่ภายใต้การควบคุมก็เพราะไม่มีทางเลือกไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถตรวจสอบสถานการณ์ของปีศาจนอกด่านได้อย่างชัดเจน ซูเย่ประสานมือให้ทุกคนและพูดทำให้ทุกคนกังวลแล้ว พวกเขาหัวเราะออกมา ซูเย่มีไอหาวหรานที่แข็งแกร่งในการปกป้องร่างกายของเขาซึ่งเพียงพอที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาได้ ท้ายที่สุดแล้วปีศาจนอกด่านก็คือปีศาจร้ายเมื่อถูกพวกมันควบคุมร่างกายก็จะมีไอชั่วร้ายติดมาด้วยมีเพียงแค่การดำรงอยู่ของไอหาวรานเท่านั้นที่จะสามารถทำลายไอชั่วร้ายของปีศาจนอกด่านได้อย่างง่ายดาย ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงผ่อนคลายลง ที่นายเพิ่งพูดมาไม่ใช่ปีศาจนอกด่านหนึ่งตัวแต่เป็นปีศาจนอกด่านเหล่านั้น ผู้นำถาม ครับ ซูเย่พยักหน้าและกล่าวหลังจากแซงทำเป็นหมดสติไปแล้วผมก็ไปที่บริเวณที่ปีศาจนอกด่านซ่อนอยู่ซึ่งเป็นป่าบนภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำมีปีศาจนอกด่านเจ็ดตัว นายหนีมาได้อย่างไร ผู้อาวุโสถามด้วยความสงสัย ผมฆ่าพวกมันหมดแล้ว ซูเย่ตอบกลับ ทุกคนผงะไปชั่วครู่ พวกมันพยายามล่อลวงให้ผมเปิดผนึกสนามรบโบราณ ซูเย่อธิบายหลังจากที่ผมกดดันพวกมันด้วยไอหาวหรานแล้วก็ฆ่าพวกมันทุกตัวต่อมาผมเข้าไปในสนามรบโบราณอีกครั้งบอกตามตรงว่าสถานการณ์ภายในไม่สู้ดีนัก นายเข้าไปงั้นเหรอ ผู้นำถามด้วยความฉงนใจเหล่าผู้เฒ่าและนักบวชต่างก็ตกตะลึง สนามรบโบราณถูกผนึกไว้และแม้แต่ผู้นำเผ่าที่มีพลังมากที่สุดก็ไม่สามารถหาทางเข้าไปได้ในตอนที่เขาออกไปสำรวจเมื่อร้อยปีก่อน สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือมีอันตรายที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งในสนามรบโบราณ ถ้าไม่ระวังอาจเป็นภัยแก่ชีวิตไม่มีใครรู้ว่าความน่ากลัวเช่นใดที่ถูกฝังอยู่ในนั้น ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ซูเย่เข้าไปจริงๆอย่างนั้นเหรอ ครับ ซูเย่พยักหน้ายืนยันคำตอบ เกิดอะไรขึ้นข้างใน ผู้นำรีบถามขึ้นทันที ผมเพิ่งออกมาจากสนามรบโบราณและรีบกลับมาหาผู้นำกับทุกคนเพื่อคิดหาทางจัดการพวกมัน ซูเย่ขมวดคิ้วก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมผมตรวจสอบดูแล้วผนึกของสนามรบโบราณนั้นจะพังลงในเวลาไม่เกินสามสิบวันนี้และปีศาจนอกด่านพวกนั้นยังมีจำนวนมากอีกด้วย รวมแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ตัว ในหมู่พวกมันมีปีศาจนอกด่านหนึ่งตัวในราชันยุทธขั้นสามยอดพกาขณะที่อีกเก้าสิบเก้าตัวอยู่ในขั้นห้าตำหนักปราณส่วนที่เหลืออีกเก้าร้อยตัวอยู่ในขั้นยอดปรมาจารย์แก่นสาม ซูเย่บอกรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับพวกปีศาจนอกด่านทั้งหมดในคราวเดียว อะไรนะ ทุกคนต่างตกใจ ยังมีอีกพันตัว ทำไมมีเยอะขนาดนี้ แม้ว่าหนึ่งพันจะดูเหมือนไม่มาก แต่ความแข็งแกร่งไม่ได้หมายถึงพลังการต่อสู้ที่แท้จริงของปีศาจนอกด่านเหล่านี้เลยแม้แต่ในสมัยโบราณมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะฆ่าปีศาจนอกด่านในระดับนี้นับพันตัว พวกมันอยู่รอดมาได้อย่างไร ทุกคนพูดคุยกันและถามคำถามต่อไป กินพวกเดียวกันเอง ซูเย่กล่าวนี่คือสิ่งที่ผมเห็นด้วยตาของผมเองตอนนั้นปีศาจนอกด่านที่อยู่ขั้นสามกำลังอ่อนแอและใกล้ตายเนื่องจากถูกไอหาวร้านกัดกร่อน มันเลือกกินพวกเดียวกันที่มีความแข็งแกร่งค่อนข้างต่ำหน่อยทำให้ได้พลังงานกับแก่นแท้แห่งชีวิตจากเผ่าพันธุ์เดียวกันไปเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตตนเอง เมื่อได้ยินสิ่งนี้ ทุกคนพลันเงียบไป ใช่แล้ว วิธีการของปีศาจนอกด่านที่กินพวกเดียวกันเพื่อยืดอายุขัยนั้นก็ถูกบันทึกไว้ในชนเผ่าแต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าพวกมันจะใช้วิธีนี้จริงๆบันทึกนั้นมีมาตั้งแต่ในสมัยสงครามโบราณและถูกส่งต่อมาจนถึงปัจจุบัน ที่น่ากลัวกว่านั้นคือยังมีพวกมันเหลือมากกว่า หนึ่งพัน ตัว เป็นเวลาหลายพันปีแล้วปีศาจกว่าพันตัวนี้กินพวกเดียวกันไปมากเท่าไหร่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทุกคนพลันเข้าใจทันทีว่าทำไมยอดฝีมือในสมัยโบราณถึงต้องผนึกสนามรบไว้ มีปีศาจนอกด่านจำนวนมากเช่นนี้หากสนามรบไม่ถูกผนึกโลกทั้งโลกคงถูกทำลายโดยพวกมันเป็นแน่ ไม่นานคนทั้งชนเผ่าต่างนึกกังวล ผมขอเสนอความคิดอะไรหน่อยครับ ซูเย่กล่าว อะไร ผู้นำถาม ผมอยากให้ผู้นำชนเผ่าพาทุกคนกลับไปที่โลกภายนอกกับผมแล้วเราจะหาวิธีปิดผนึกช่องมิติที่เชื่อมระหว่างโลกภายในกับโลกภายนอก แม้ว่าผนึกของสนามรบโบราณจะพังทลายหรือแม้ปีศาจพวกนั้นจะหลุดออกจากสนามรบโบราณมาได้แต่พวกมันจะติดอยู่ในโลกภายในนี้เท่านั้น ซูเย่กล่าว ไม่ ผู้นำส่ายหัว คนอื่นๆก็ส่ายหัวเช่นกัน เราไม่สามารถออกจากโลกภายในได้ ผู้นำสูดหายใจเข้าลึกกัดฟันตอบภารกิจของเราคืออยู่ที่นี่เพื่อปกป้องโลกภายนอกและป้องกันไม่ให้พวกเขาถูกข่มเหงโดยปีศาจนอกด่านอีกอย่างนี้เป็นบ้านเกิดของเราเราจะไม่ถอยหนีและไม่มีทางละทิ้งดินแดนบ้านเกิดของเราแม้แต่คืบเดียว ใช่แม้ว่าเราจะสิ้นหวังเราก็ต้องหาทางทำลายพวกมัน ช่องมิติที่เชื่อมระหว่างโลกภายในและภายนอกไม่สามารถปิดผนึกได้อย่างสมบูรณ์อีกต่อไปแล้วไม่ว่าจะในกรณีใดเพราะอย่างนี้เราถึงไม่สามารถละทิ้งที่นี่ไปได้และคุณไม่สามารถให้ปีศาจนอกด่านออกไปจากโลกภายในนี้ได้ ถ้าเราออกไปเราก็จะไม่สามารถปกป้องช่องมิติได้ปีศาจนอกด่านทั้งหมดจำต้องถูกกำจัดที่โลกภายในเพื่อให้แน่ใจว่าโลกภายนอกจะสงบสุข ชนเผ่าโบราณแต่ละคนต่างแสดงความมุ่งมั่นของตัวเอง ไม่ว่าอย่างไรผืนแผ่นดินของจีนแม้แต่คืบเดียวใครก็อย่าหวังจะได้ไป เข้าใจแล้วครับ เมื่อเห็นดังนั้นซูเย่ก็อดถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้เรื่องนี้เขาคิดไว้แล้วเช่นกันจึงพูดต่อว่าในเมื่อเป็นแบบนี้พวกเราจากโลกภายนอกก็คงนั่งเฉยๆไม่ได้ผมจะกลับไปตามคนมาเพิ่มมาหนึ่งคนจะได้มีกำลังมากขึ้นผมจะพาคนที่มาได้ทุกคนเข้ามาแล้วเราจะหาทางสู้ไปด้วยกัน ระหว่างพูดซูเย่หันหลังกลับไปทันทีโดยไม่ให้ทุกคนมีโอกาสได้พูดโน้มน้าวเขาพุ่งตัวไปยังทางเข้าของช่องมิติอย่างรวดเร็ว ผู้นำชนเผ่าขมวดคิ้วเดิมทีอยากจะหยุดอีกฝ่ายแต่สุดท้ายก็ได้แต่ถอนหายใจและพาคนอื่นตามไป เมื่อมาถึงทางเข้าตรงช่องมิติ ซูเย่ประสานมือของเขาไปทางผู้นำชนเผ่าและคนอื่นๆจากนั้นก็พุ่งตัวเข้าไป เอ๊ะ ทันทีที่เขาเข้าไปซูเย่รู้สึกประหลาดใจที่พบว่าระหว่างการข้ามช่องผ่านอวกาศนั้นง่ายกว่าตอนที่เขาเข้ามามาก เมื่อสำรวจมันเล็กน้อยก็เข้าใจทันที โลกภายในมีพลังปราณที่ซึมซาบเข้าสู่โลกภายนอกอย่างต่อเนื่องและพลังของพื้นที่ในนั้นต่อให้เป็นเวลาหลายร้อยปีก็ไม่สามารถตัดทิ้งได้ทั้งหมด สุดท้ายแล้วพลังในพื้นที่ช่องมิตินั้นก็ค่อยๆสูญสลายหายไปโดยพลังงานนี้และช่องมิติที่ไม่ได้เปิดมานานนับพันปีก็ค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิม ยิ่งฟื้นฟูมากเท่าไรพลังของช่องมิติก็จะยิ่งอ่อนลงเท่านั้น ด้วยพลังของพื้นที่ช่องมิติในตอนนี้ผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าสามารถทนรับได้อย่างแน่นอน